ดีครับ
ขันผู้ใดพี่ขายลอตเตอรี่ขายขายลอตเตอรี่เบิ้งการเขาอยู่อยู่นี่ครับ เอามาเลยนี่ เอามาให้ปูเลยอ่าผู้ใดเบิ้งมาเขาอยู่อยู่นี่
สามเกต ครับปู
อ่าเอาลอตเตอรี่มาให้ปูแน่นี่ทำกินนี่
ครับโอ้
อืม
เอาคู่
สวัสดีครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าพาโชคเนาะครับก็อยู่วัดปู่578นาะครับ มาตามแนวทางเนาะครับงวดเมื่อกี้กะลดเนาะครับกับว่ากันเนาะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ มาตามตองงวดเลยครับ งวดนี้ปูให้ตัวใดมั่นใจหรือยังหรือว่าปูวงกลมหรือยัง ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ งวดประจำวันที่ 16เนาะครับ มีถุนา65ครับอืมว่าปูได้ตัวใดแต่ว่าเนาะครับ ที่ปูฝันว่างวดที่แล้วนะครับ ปูฝันว่าให้เบ้าเถามาขับรถให้แต่ว่าป้ายทะเบียนรถปูกะเก้าสองหนึ่งเนาะครับ อืมเกือบเข้าสามโตนะครับการรอบนี้กะ ไปฟังกันครับว่าปูสิฝันบ่หรือว่าจังใดหรือว่าสูตรมาหรือยังเนาะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ ผู้ใดชอบก็กดไลค์นะครับ ผู้ใดมักก็กดติดตามให้คอนฟ้าพาโชคในอยเด้อครับ คลิปไปครับ
เลขหนึ่งกับสองมันมาตารางสูตรนี่มันจะอยู่ตารางอย่างเดียว
ครับ
งามันมีอยู่สูงอยู่ตรงหนังเรียกขาดเรียนขาดปัดลงมาเลยเหรอไหมมือเท่า
นมัสการครับ โอ้
ครับ
นี้โอ้ไปเบียนทบาทต้นไม้ล่มแล้วเล่นแล้วนะ
เออ
ทุกศอกทุกเมียน
ครับ
หลายต้นในบ่หลงในวัดเนี่ยกันคือที่บ่เนี่ยเราได้โลเบิ่งจะมาอยู่กุฏใต้แล้วมันขาดลงมาเทียบใต้สังกะสี
อืม
เป็นได้ว่าหั่นน่ะพลาดเลยเนาะ
ครับปู
แต่ว่าเลขดับอยู่ได้อล่ะ
เลขดับดับยูปู
อืม
บ่ออกอีหลีอ่ามันก็ลดต้นทุน
ครับ ฝันปูฝันมามาขับรถให้ปู
พลาดแล้วว่างั้นพลาดแล้ว
เก้าสองหนึ่งปิดอู้ถ้าเป็นสองศูนย์นะปูเนาะ
ฮะ ลักสิบลักหน่วยว่าเขาเลย
ครับปู
มาในเลขดับนี่บ่ออกอีกนะดับบ่ออกแล้ว
อืม เลขดับ ครับผม
กากบาทว่ามันก็บ่ออกว่ากากบาทกวงกันก็ใส่ได้ผ่าน
อ่า ผ่านปูงวดที่แล้วครับผม
นี่มันในเรื่องนี้
ครับปู โอ
อันนี้เลขดับแล้วค่ะ
้ อ่า ชุดเลขดับปู
วงกลมให้แล้ว
ครับ
ระวังแต่ศูนย์มาอีก
ครับปู
ค่ะ
ขันศูนย์มา <laughs> ระวังสามศูนย์สามสามศูนย์ตัวเก่า
ปู ที่ปูฝันคงสุดท้ายฝันมาไปกินน้ำในโอ่งมีเตาเห็นบ่ปู
เออ เออเออเออ
โอ่งก็เป็นศูนย์
วงมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืมครับ
ครับปู
ก็ว่าว่าวเลขมันมีศูนย์
อืม ครับผม
ครับ
อืม
มันว่ามักศูนย์สี่
อืม
ไปออกศูนย์สอง
ครับ เนาะปู
โอ้ย
โอ้ละละตีน้ำเป็นหนึ่ง
น้ำมันน้ำมันกับหนึ่งเตามันเป็นสี่บาดนี้อูงมันเป็นศูนย์
ครับ ครับปู
มันจะก็โอ้ยพลาดเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชุดดับบนล่างปูดับยูนะครับผมเอาไปตัดตัวเลขเบิ้งพี่น้องนี่ครับหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองห้าหกหกห้าหนึ่งสามสามหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสองสองห้าอันนี้ตรงกันก็คือดับเนาะปูเนาะ
เออ มันลดต้นทุน
ครับผม ลดต้นทุนครับพี่น้อง
ดับก็คือดับบ่ออก มันก็มันก็พลาดนี่เลยว่าหันบ่
ครับ ครับปู
หลายตัวเติบวิกากบาทก็ใส่ได้ว่าหันบ่บ่พา
อืม ครับ ครับผม อืม
บัดนี้ก็นี่นี่เรามานี่
ครับ
บัดนี้เรียกร้อยมาไล่มาลงเก็บว่าหันมันบ่มาสิ
ครับปู อืม ครับ
ยุ่งก็หลาย
อืมแม่นอยู่ครับ
อ่า สูตรลายมาไล่ลงเจ็ดเนาะปูเนาะ
ร้อยมาลอยลงเก็บ
ครับปู
เจ็ดกับเก้าอยู่หลักหน่วยบอกให้เลย
อืม เจ็ดกับเก้าอยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
ครับปู
เลขมันเป็นจังซี่ได้เลข
ครับ
มันใช่กับปากกาเขาบ่มีเพราะว่าบอกให้ F ที่
ครับปูโอ้สูตรที่แล้วนี่หนึ่งกับสองปูปู
สูตรสูตรตาราง คือเอาหนึ่งบวกลักนี่
ครับ
หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง
ครับปู
มันมาสองอีกบัดนี้ก็
ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองแล้วก็สาม
ได้สองกับสามอีก
ต้องไปล่างสองตัวนี้มาล่าง
ครับตรงมาลาง
บัดนี้เลขมันก็เลยเด่นสาม
ครับปู
หลักหน่วยมันนี่มีอยู่เจ็ดกับเก้า
ครับ อืม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
สองเนี่ยเป็นได้จะตัด ออกศูนย์หนึ่งสองสองบวกสองเป็นสี่ตามที่จริงสี่มันดับบนดับล่างมันก็บ่มี
ครับปู
มานี่ออกเก้าหกหกบวกหกเป็นสิบสองสองบนสองล่างบ่มีเหลือสามตัวเดียว
ครับอืม ครับ
อย่าลืมว่าสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ว่าหันมาลักหน่วยสอง
ครับ
สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองบาทนี่
ครับ
ครับ
ไปลักหน่วยนะเลยคุณ
อ่า
อืม
บ่ไปบนกับไปล่างก็เลยว่างให้เจ็ดลักหน่วยเด่น
ครับ
ครับปู
ตัวเดียว
อืมครับ
บนปู วิ่งวิ่งสามบ่ปู
วิ่งสามบนเลยล่ะสามบน
ครับ
วิ่งวิ่งสามบนบันนี้ล่างกัน
สามจะบ้านหลักหน่วยบ่ปู
สามมาลักหน่วย
หกกับสี่นี่หลักสิบ
ลักสิบกับหกกับสี่
ครับ
ไม่เท่านี้
ถ้าเป็นสามตัวได้ปูได้ตัวไหน
อ่ากันสูตรกันไว้เนี่ยถ้ามันมาล่างถ้ามันมาศูนย์อีก
ปู ครับ
กันไว้ทั้งบนทั้งล่างมีศูนย์สามตามศูนย์บ้าง
เอาปู ถ้าหลักร้อยบนได้ปูสามตัวจับยังปูสามตัวได้ตัวไหน
ลักร้อยมันเนี่ยมันมีตัวเดียว
ครับ
เออโยมแม่โทรมาอีกแล้ว
ครับ
ลักร้อยลักร้อย ร้อยบน
ครับ
สี่ตัวเดียว
ครับ หลักร้อยบนสี่ตัวเดียว
อ่า
ครับปู โอ้
อืมลงคลิปเดียว
ร้อยบนสี่
อืม
ก็จะเป็นสี่หกสาม
สี่หกสามสี่สี่สามไม่ใช่อืม
สี่สี่สาม ครับปู
สี่ศูนย์สาม
โอ้เอาปูเขียนสามตัวน้ำในปู หรือยังหรือยังท่านได้เขียน
ฮะ
เขียนสามตัวน้ำในปูสามตัว
สามตัวมันนี่มี
อ่า
สี่สี่สาม
ครับ
สี่ศูนย์สาม
ครับ
สี่หกสาม
ครับปู
มันไม่ทัน
อ่าจัง
อืม
หาปูจะฟันอีกที่น้องหนึ่งน้องปูเนาะไกลๆเนาะ
อ่า
ครับผม
บ่ให้ละ
สามตัวครับ ปูฟันหลักลอยที่สี่
ร้อยบนสี่บ่ให้หลายตัวดอกเลข
ครับ อ่า
ถือคือถือพิษคือพิษ
ครับ อืม
อืมครับ
คันให้หลายหลายมันก็บ่ไหวแล้ว
ครับและล่างนี่ปู ล่างนี่สามเพื่อกัน
เล่นคู่เดียวนี่
สามเจ็ด
เนี่ย
โอ
ช่วงนี้เป็นตัว้กันนี่ซื่อ
ครับสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์เอาสามศูนย์ศูนย์สามนี่ทั้งบนทั้งล่างมาปู
อ่า มันมีทั้งบนทั้งล่างนี่ตามทุนตามตามทุน
ครับผม อืม
นี่เรียกจับตัวนี้
ครับปู จับตามสูตรที่คัดมาได้นี่คือสองกับสาม
สองกับสามไปล่าง
ครับ อืม
อย่าลืมว่าเลขคูณไปรับหน่วยเด้อสิบสองออกสี่สองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
ครับ
บานี่สองบวกสองหน่วยบวกหน่วยดับสี่ทั้งบนทั้งล่างบ่มาอีหลี
ครับ
เหลือสองตัวเดียวไม่มาหน่วยบนก็หน่วยล่างออกศูนย์สองงานมาศูนย์สองล่างหน่วย
ครับ
มานี่สิบสองหกบานี่เป็นเจ็ดสิบสองหกกับหกหลักหน่วยบวกกันเป็นสิบสองสองบ่มีเหลือเจ็ดตัวเดียวที่มาหลักหน่วย
ครับปู
อ่าปูว่าแบบนี้โลดเลขคูณปูไปไปชอบรักแต่หลักหน่วย
ครับผม
ครับ
มันบ่ไปหน่วยบนมันก็ไปหน่วยล่าง
ครับผม
แต่ว่าเลขน่ะมันเด่นล่างมานี่เจ็ดเนี่ยร้อยมาไล่นี่นี่มันเกิดไปตาราง
อืม นี่ครับ อ่าลอยมาไล่ได้เจ็ด
มันพลาดแล้วว่าหันน่ะ
ครับ อืม
มานี่แปดสามกับโกงกัน
ครับ
ได้คือสามเก้า
ครับปู
อืมครับ
เก้าสองกับโกงกันได้คือสามเก้า
ครับ
ครับ
สามแปดโกงกันได้คือสามเจ็ด
ครับ
มันจะไปลักษณะนี้
อืม ครับปู
แต่ว่างวดนี้เรียนง่ายเนาะครับ มีสามติดสามเนาะครับ
อืม แมน
อืม
สามบนสามล่าง
ว่ามันใจตัวนี้นะเพราะเอาตามรอยมาไล่
อืม
ครับลอยมาไล่สุดลอยมาไล่นี่ได้เจ็ดนะปูเนาะ
คันได้ไปซื้อเจ็ดหกเจ็ดเก้าไปและเด้
อืม
ครับ อืม
มาได้
อ่า ติดดับ
ไปแล้ว
ครับปู
ถ้านั่นเหลือเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ต้องเอามาใส่เลขตัวนี้
ครับ
คันได้ไปซื้อเจ็ดสองมาได้บัตรสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองไม่มาด้วยกัน มาหนึ่งตัว
ครับ
มาหันกับสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัว
ครับปู
อืมปูมามักสี่พันผัดบะมาซ้ำซับไปสองนะ
ครับปู
นั่นมานี่คือกันกันที่ไปซื้อเจ็ดสองบ่ได้สองกับสามนี่มันเลขมันเด่นเจ็ดร้อยมาได้นี่ตัวเดียวต้องเอาไปสามเจ็ด
อืม ครับ
ตัวเดียว หาลอตเตอรี่ซื้อเต็มเต็มๆเลยตัวนี้สามเจ็ดเด่นเด่นสามเก้าเป็นตัวร่องตัวนี้ตัวสาม
อืม ครับปู สามศูนย์
สามศูนย์
ตัวกัน
หน้าตัวกัน
ครับปู อืม ครับแตะวากระดับแมนด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับผม
อ่า
ดีครับ
ขันผู้ใดพี่ขายลอตเตอรี่ขายขายลอตเตอรี่เบิ้งกาเขาอยู่อยู่นี่ครับ เอามาเลยนี่ เอามาให้ปูเลยอ่าผู้ใดเบิ้งมาเขาเยอะอยู่นี่
สามเจ็ด ครับปู
อ่าเอาลอตเตอรี่มาให้ปูแน่นี่ทำกินนี่
ครับโอ้
อืม
เอาคู่เดียวบ่กลับพร้อม
อ่า ตรงตรงๆเล่นมาปู
เออครับ
ฮะ
ตรงตรงๆเล่นมาปู
กาว่า
ตรงๆเล่นบอสามเจ็ดตรงๆเล่นบอ
สามเกียรตินี่มันมันเด่นน่ะนะเด่นลางมั่นใจห้อง
ครับ มั่นใจพร้อม
เออ ค่ะ เพราะว่าเอาตามเลขคูณ
ครับ
สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสอง
ครับ
ไปตัวหนึ่งรักหน่วย
อืม ครับปู
มาหันสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่มารักหน่วยตัวหนึ่งออกศูนย์สองนี่เด้
ครับ
เลขสูตรนี่นะมันไปแต่ตารางนี่
อืม ครับ
นี่มานี่สองกับสาม
ครับปู โอ้ร้อยมาลัยร้อยมาลัยนี่กะมาลางนัวปูเจ็ดเนี่ย
ลง ลง มันลงเจ็ด
สุ ลงเจ็ดอืม
บางทีมันก็มาบางทีมันก็ไปตัวเดียวในลอยว่าไรมันมันก็พิษว่าหัน
ครับปู ครับ เอาปู
คันได้ไปซื้อเจ็ดเก้าก็ว่าได้เจ็ดหกก็ว่าได้พี่เด้เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปล่ะ
ครับปู เขียนปูหาเจ็ดแปดให้นะครับนี่ครับ
เจ็ดล่าง
ครับ
ตัวเดียว
ปู่ห้าเจ็ดแปดนะปู ครับผม โอ้ ล่างนี่เจ็ดมันบ่ปู
เจ็ดตัวเดียว
โอ้ตาสามนี่ก็สามกระเด็นบ่ปู
ใส่สามเจ็ดเลย
สามเจ็ดเลย ครับ อืม
มานี่สามเก้ามันก็ใส่ได้ เพราะว่าสองเก้ากวงกันแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ไปคือสามเก้าบางทีมันกลับไปได้
ครับ
มานี่เจ็ดสามสามแปดตรงกันแล้วอะไรคือสามเจ็ดไปที่
ครับ
มันจะไปแบบคันสามมามันจะมาจังที่มาจังที่
ครับผมอ๋อครับท่านผู้ชมครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดปล่อยต่องวดแล้วครับ งวดวันที่ 16มิถุนายน 2565 แคปเอาด้วยครับผม สูตรลอยมาไล่ปู เด่นที่หน่วยล่างบ่ปู
หน่วยล่างเจ็ดกับเก้า
หน่วยล่าง 7 กับ 9 10 ล่าง
สิบล่างสามตัวเดียว
3 ตัวเดียว
อืม
ครับท่านผู้ชม
ให้ข้างปันนั่นละว่างให้ข้างปันนั่นละ
ครับ ครับ หน่วยล่างเจ็ดกับเก้าสิบล่างสามเอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่เก่าด้วยครับ
นี่แหละครับ แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับ เลขลอยมาไล่ปูหายไปที่เจ็ดเนาะครับ บนปูเน้นไปที่สามปูจับคู่หายไปที่หกสามสี่สามนะครับ กันไว้นะครับศูนย์สามลางปูเน้นไปที่เจ็ดนะครับ ปูจับคู่หายไปที่สามเจ็ดสามเก้าร่องกับสามศูนย์นะครับอืมหน่วยลาง ปูหายไปที่เจ็ดกับเก้าครับสิบลางนู้ปูหายไปที่สามนะครับ อันนี้เลขดับนะครับ งวดที่แล้วก็ดับอยู่นะครับ
เลข มันมั่นใจตัวนี้กว่าหลายกว่า
ปูมั่นใจว่า ดับอยู่เพื่อลดต้นทุนเนาะครับก็ไปเป็นพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ถ้าว่าเราสังเกตเบิ่งเลข
แคปเอานะครับ เด้องวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาหกหาเนาะครับ
ประจำวัน
ของแนวทางของปู่578 ครับ
หนึ่งเก้าหก
ผู้ใดมัก
มันบ่ได้มีเจ็ดที่วันเห็นว่ามันขาดเจ็ดมันก็บ่มีอีหลี
ก็กดไลค์ผู้ใดชอบก็กดติดตาม
บ่มีปู
ขอให้โชคมาน
ต่อพฤหัสปู
ทุกคนทุกท่าน
มีสามเจ็ดสามเก้าอยู่ที่ปู
ลำลำรวยๆ นะครับ
มีเบิด
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
นี่ ปูสี่สามอยู่เต้าหกสามบ่มี
เนี่ย
หกสามบ่มีดิหกหกสามบ่มีดิปู
หกใช่ หกวันก่อน
พฤหัสบ่มีหก
หกสามมันบ่มี
บ่มี มีแต่สี่สาม
มีแต่สี่สามนั่นล่ะ
สี่สามสามเจ็ดสามเก้า
นั่น